ออกสองหกสองสอง คือแบบว่าสองหน้าเหลือมากค่ะ อ่า สองคือหน้าเหลือมาก สองหน้าเหลือมากจะเหลือไหม เออจะเหลือไหมสองอ่ะ <coughs> โอ้ยใจนะ ใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรัก เจ้า อ่ะ แล้วเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะแจ้งแล้วเมื่อเช้ามี inbox ก็มาบอกเจ๊หนูได้รับของแล้วค่ะเก็บเงินปลายทางฉันก็ไม่เข้าใจเนาะ แต่เวลาสั่งไม่ได้ทักมาถามเลยพอเวลาสั่งเสร็จอันมาก็ร้อยกว่าบาทแล้วแล้วลูกค้าบางคน ได้ไปอย่างเงี้ยยังบอกว่าไม่คุ้มอีกหนูก็ยังงงเลย กำไรเนี่ยเขาขายกันนะอันละสองเก้าเก้า สามเก้าเก้านะแต่หนูใส่ไปในกล่องสุ่มสองเก้าเก้าให้บางคนบอกว่าไม่คุ้มแล้วหนูไม่ได้ใส่แค่กำไรอย่างเดียวธูปหนูก็ให้อย่างอื่นหนูก็ให้อีกมากมายเลย อืม แงะสบู่จะหมดแล้ว สบู่เก็บไว้ในกล่องเอาไว้ในกล่องสุ่มขอให้เคลียร์กล่องสุ่มหมดก่อนนะคะคุณแม่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ คุยกันบอกว่าเดี๋ยวเดือนหนึ่งเปิดกล่องสุ่มแค่รอบเดียวพอเดือนละรอบยังคุยกันอยู่เลยบอกว่าถ้าเปิดบ่อยๆมัน มันก็ พูดตามตรงอะเนาะ ก็จะจริงได้ ของอ่ะคุณ หมูยังขึ้นน้ำมันพืชยังขึ้นเลยแล้วนับภาษาอะไรกับเรา เราเนี่ยไม่ใช่ว่า เราไม่ได้ปลูกเองเราไม่ได้เพาะพันธุ์เองได้นะ วัตถุมงคลสินค้าเราก็นำเข้า เราก็จ้างเขาทำ ไม่ใช่ว่าเราปลูกเองเราเพาะเอง เออไม่ได้ให้มันแบบว่าปลูกพันธุ์เพาะพันธุ์ออกมาเองได้โดยง่ายๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีต้นทุนและต้นทุนบอกเลยเลยแพง ช่างก็บอกว่าผมขอขึ้นค่าแรงนะครับ เพราะว่าหมูแพงชิบหายจะว่าไม่เกี่ยวมันก็เกี่ยว เออเขาก็ต้องกินเขาก็ต้องใช้ ค่าแรงเท่าเดิมเขาก็ไม่พอใช้ นี่เรื่องจริงคุณแม่ บางคนอาจจะเซนซิทีฟโอ๊ยไม่คุ้มแต่คุณไม่ได้ว่าดูถูกเงินร้อยเก้าเก้าสองเก้าเก้านะ คุ้ม หาที่ไหนได้แม่เงินน่ะ หกศูนย์แปดสองหนึ่ง เหมือนจะ อืม เรียออกแปดหนึ่งก็ไม่น่า เข้ารุดแปด อ่า เป็นกำลังใจให้ค่ะเจ อ่ะกลุ่มฟรีเข้าได้เลยนะคะใครอยากเข้าเข้าเลยเจ๊ค่ะให้มีเข้าไปตอบใน inbox ด้วยค่ะเขาตอบทุกคนค่ะตอนนี้เขาก็ยังตอบไม่หยุดค่ะ อืม เขาก็ยังตอบไม่หยุดเลยค่ะตอนนี้ค่ะ อืม หนูหนูเอาเอาเป็นว่าแม่พยายามอย่าทักซ้ำถ้าทักซ้ำเนี่ยแม่ขึ้นข้อความแม่จะเด้งขึ้นด้านบนเลย แล้วคนแอดมินเขากำลังจะไล่ตอบไปหาคุณแม่คุณแม่ทักซ้ำทักซ้ำบางคนอ่ะเมื่อวานเนี้ย โอนตังมาไม่ ไม่ได้ไปกรอกเกิกอะไรหรอก โอนตังมาส่งที่อยู่มาส่งสลิปมาหนูตอบช้าประมาณครึ่งชั่วโมงด่าหนูชิบหายเลย อีขี้โกงอีนั่นอีนี่เอาเงินกูคืนมานะนู่นนี่นั่นบอกอ่ะเราก็เลยงง ครึ่งชั่วโมง เออด่ายังกับงัวควายเลยอ่ะด่าแรงมาก ครึ่งชั่วโมงตอบช้าไปครึ่งชั่วโมงเอาจริงๆนะ ไม่ได้ว่าออเดอร์แล้วมันเยอะจริงๆ พูดตามตรงบางร้านเขารอเป็นวันเลยนะคะ เคยสั่งอยู่ร้านร้านหนึ่งสั่งไป เอ่อ ไม่อ่านไม่ตอบสามสามวันได้ วันที่สี่ส่งเลขพัสดุกลับมาแต่เราก็เฉยๆนะเพราะเราเข้าใจระบบ ถ้าเราคิดว่า เพจเขาเพจจริงไม่โกงแล้วเชื่อมั่นในตัวคนขายเชื่อมั่นในร้านเขา อืม เคยไหม เอฟของ ประมาณสามวันน่ะ มีการตอบกลับ มันเยอะจริงๆนะมันเยอะจริงๆค่ะ เยอะมาก อืม อืมครึ่งชั่วโมงอย่างกับเป็นปีอืมจริงๆแม่ อ่า กล่องสุ่มแล้วเก้าเก้าไม่เห็นโพสต์ค่ะโพสต์ไปแล้วค่ะแต่ปิดไปแล้วค่ะ เลขพัสดุอ่ะมันจะได้รับเลยแต่มันยังเช็คไม่ได้เพราะว่าเราปริ้นออกมาปุ๊บ แม่ก็จะแม้ว่าหนูปริ้นออเดอร์มาปุ๊บเลขพัสดุส่งไปทันทีที่แม่ปั๊บแต่หนูยังไม่ได้แพ็คถ้าหนูแพ็ค ระบบขนส่งจะมารับที่บ้านแล้วเขาจะไปยิงเข้าระบบกับขนส่งหลังจากนั้นเลขพัสดุมันจะเช็คได้ ก็ยังคิดเลยว่าชิบหายยกเล่มเล่มละหมื่นแล้วคนขายเขาจะมาขายไว้เท่าไหร่วะเนี่ย เพจจริงไหมวันนี้วันที่สิบเอ็ดอ๋อไม่ใช่ค่ะวันนี้วันที่สิบสองแล้วค่ะเรามาล่วงหน้าแล้วนะคะวันนี้วันที่สิบสองนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแม่ลองเช็คดูตรงไหม รัฐบาลไทยวันไหนพรุ่งนี้ค่ะ โอ้ my god พระเจ้าจอร์จ กล่องสุ่มร้อยเก้าเก้า F ได้ไหม F ได้ค่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวเปิดให้เอาเอาแค่ร้อยเดียวนะ เพราะว่ารอบนี้เราส่งเงิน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 ก็คือสุ่มปกติหนึ่งแสนบาทแล้วก็มีรางวัลใหญ่ก็คือหนึ่งคนจะได้หนึ่งหมื่นบาทยังยังไม่ได้สุ่มให้ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแพ็คของ แล้วก็จะมีทองหนึ่งบาท ทองหนึ่งบาทแม่ไม่ต้องไปคิดเยอะบาทละสามหมื่นไปเลย คนซื้อนะ ทองตอนนี้น้ำหนักรวมค่ากำเนิดเบ็ดเสร็จแล้วสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยขาดร้อยกว่าบาทโอ้ โอ้ โอ้ ยใจนะ ใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนอย่างเธอ เอาร้อยเดียวนะ ขอแค่ร้อยกล่องพออ๋ออ๋ออ๋อ รหัสปังหนึ่งค่ะร้อยเก้าเก้าส่งฟรี ตัวจริงเจน่ารักมากค่ะหนูเป็นคนปัญญาอ่อนค่ะหนูเป็นคนไม่ค่อยเต็มบางคนอาจจะมองว่าหนูน่ารักแต่จริงๆหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยเต็มค่ะแม่หนู เออประสาทตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ปังหนึ่งค่ะ เปิดแค่ร้อยกล่องพอ เมื่อวานเราฟาดไปแล้วหนักเลยสวัสดีจ้า
กล่องสุ่มสามร้อยได้รับแล้วครับผมลอตเตอรี่เลขสวยมากครับลอตเตอรี่ใบละร้อยครับพี่บางคนโลกสวยนะ นี่หนูพูดเรื่องจริงหนูไม่ใช่เป็นคนหนูไม่ใช่ยี่ปัวหนูไม่ใช่เป็นนายหน้าหนูไม่ใช่เป็นนั่นหนูเป็นประชาชนทั่วไปที่หนูซื้อ
ค่ะ เอ่อโทรจากไหนคะ
ซื้อมาหนูซื้อพูดตรงๆเลยหนูซื้อยกเล่มมาเล่มละหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทมีหนึ่งร้อยใบ เพราะฉะนั้นแล้วมูลค่าหนึ่งลอตเตอรี่ที่ให้ไปใบละหนึ่งร้อยแล้ว
อ๋อ
กล่องสุ่มเงินสามร้อยแม่
อ๋อยังไม่สะดวกค่ะ
หนูก็ยังบอกอยู่ที่ไหนขายแปดสิบหนูจะไปเหมาหนูจะมาเหมาแจกเขา ก็ไม่มี อืม มีก็อยู่ไกลเหลือเกินอันนี้หนูไปซื้อแถวตัวเมือง เล่มละหมื่น ขนาดยกเล่มนะ
ก็ยังคิดเลยว่าชิบหายยกเล่มเล่มละหมื่นแล้วคนขายเขาจะมาขายไว้เท่าไหร่วะเนี่ย เพจจริงไหมวันนี้วันที่สิบเอ็ด อ๋อไม่ใช่ค่ะวันนี้วันที่สิบสองแล้วค่ะเรามาล่วงหน้าแล้วนะคะวันนี้วันที่สิบสองนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแม่ลองเช็คดูตรง ซื้อมาใบละร้อยยี่ พูดตามตรงหนูก็ไม่ใช่ยี่ปัวหนูก็ไม่ใช่แบบ มีเส้นมีสายที่ต้องไปซื้อใบแล้วถูกๆได้อะ หนูซื้อมาเล่มละหมื่นตอแหลไม่ไม่ได้ตอแหลสาบานได้เลยบางคนบอกอ๋อไม่จริง นะฮะแม่ เออ ฮะ กล่องสุ่มสามร้อยได้ลอตเตอรี่และเงินหนึ่งพันบาทโอ้ตาย my god โอ้ my god โอ้ my god พระเจ้าจอร์จ กล่องสุ่มร้อยเก้าเก้า F ได้ไหม F ได้ค่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวเปิดให้เอาเอาแค่ร้อยเดียวนะ เพราะว่ารอบนี้เราส่งเงิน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 ก็คือสุ่มปกติหนึ่งแสนบาทแล้วก็มีรางวัลใหญ่ก็คือหนึ่งคนจะได้หนึ่งหมื่นบาทยังยังไม่ได้สุ่มให้ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแพ็คของ แล้วก็จะมีทองหนึ่งบาท ทองหนึ่งบาทแม่ไม่ต้องไปคิดเยอะบาทละสามหมื่นไปเลย คนซื้อนะ ทองตอนนี้น้ำหนักรวมค่ากำเนิดเบ็ดเสร็จแล้วสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยขาดร้อยกว่าบาทโอ้ โอ้ โอ้ ยใจนะ ใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนอย่างเธอ อ่ะร้อยเดียวนะ